สวัสดีครับผม ลุงเตี้ยพากินพาเที่ยว วันนี้ก็จะมารีวิว แอป ดูทีวีออนไลน์ แอปตัวนี้ ผมว่า ใครที่มีโทรศัพท์น่าจะติดเครื่องไว้สัก ดีกว่าครับตัวนี้
Okay.
เป็นแอปมาจาก Play Store ไม่ต้องขออนุญาตอะไรถือว่าดีมากๆเลยครับแอปนี้เป็นแอป ดูทีวีโดยเฉพาะครับผม ดูทีวีมีช่องหนังช่อง มี หนังอะมีช่องทีวีกับช่องหนังประมาณนั้นนะมั้ง
Okay.
นี่เลยครับผมตัวนี้เลยครับ ดูทีวีออนไลน์ ไป แรกเราเข้าไปโหลดกันเลยครับผม ใน Play Store เข้า Play Store เลยครับผมไปโหลดพร้อมๆกัน ต้องขอโทษด้วยนะครับเสียง พัดลมดังไปหน่อย <laughs> เพราะช่วงนี้หน้าร้อนไม่ไหว <laughs> เอาเปิดพัดลมมาเข้า Play Store เลยครับผม เข้าไปพิมพ์คำว่า ทีวีออนไลน์ ทีวีออนไลน์ กดแว่นขยายเข้าไปเลยครับผม เลื่อนลงมาเลื่อนลงมา นี่ครับผมตรงนี้ครับ ตัวพวกนี้จะใช้ไม่ได้ครับผมนี่ทีวีออนไลน์เนี่ยวันนี้ไม่ได้1 2 3เนี่ยตัวนี้เพจทีวี ตัวนี้ครับผมกดเข้าไปเลยติดตั้งพร้อมๆกันเลยครับผม
Okay.
เอาติดตั้งแป๊บหนึ่งครับผม ไฟเล็กนิดเดียวครับผม ไม่ต้องขอสิทธิ์ไม่ต้องขออนุญาตอะไรในเครื่องครับเพราะว่ามันเป็น แอปจาก Play Store กดเปิดเข้าไปเลยครับ เอาโหลดล้นโหลดอัปโหลดแป๊บหนึ่งนะมาแล้วครับ ดูได้ทุกช่องเลยครับผมเนี่ยผมลอง ดูแล้วผมลองเทสลองเปิดดูแล้วครับผม ชัดแจ๋วระดับ HD เลยว่างั้นเถอะ ในโทรศัพท์ ดูได้ทุกช่องเลยครับผมโอ้โหถือ ผม เช็คมานานหามานาน มีแอปนี้แหละดีมากๆเลยครับเนี่ย3 7ช่อง8ช่องวันช่อง Workpoint ไทยรัฐ ทู ช่อง2ฟ็อกไทยนี่ฟ็อกไทยก็ดูได้ โมโนนี่ดูได้ทุกโมโนเลยครับ โมโน29ไทยโมโน29ภาคภาษาอังกฤษโมโนพัดก็ดูได้ ดูนี่ก็ดูได้ซีหนังก็ดูได้แอคชั่นก็ดูได้ <coughs> CTB นี่ก็ดูได้ครับผมเช็คมาแล้ว ที่สำคัญแล้วก็มี ช่องเพลงอีก เนี่ยครับผม กรีนเว็บ มีช่องฟังเพลง คน ที่นอนดึกนอนกลางคืนเนี่ยมีแต่เพลงเพราะๆเลยครับผมนี่ช่องกรีนเว็บ <laughs> เรียกไม่ผิดเรียกถูก <laughs> ขออภัยด้วยครับผม ช่องเนี้ย ฟังทุกคืนครับผมเพลงเพราะมีแต่เพลงเพราะๆครับ ตลอด24ชั่วโมง ช่องเขาดีครับผมยอมรับ แต่ไงก็ลอง โหลดไปดูลองโหลดไปดูโหลดไปติดตั้งดูแล้วมาเปิดดู ว่ามันดีเหมือนลุงพูดจริงไหม ลองดูได้ แต่ลุงรับรองเลยครับผมรับประกันเลยครับ แอปนี้เนี่ยโห ผม ใช้มาหลายแอปแล้วเพิ่งเจอแอปนี้แหละดีมากๆครับ ยังไงก็ฝากกดไลค์กดแชร์กด Subscribe กดกระดิ่ง ให้ลุงเตี้ยด้วยนะครับผม ขอบคุณมากครับ บ๊ายบาย